สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูน้ำตาลนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ อ้าว ให้นักเรียนหยิบใบงานขึ้นมานะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ มาที่ใบงานนี้เลย อ่ะในชีวิตประจำวันของเรานะคะ วัสดุต่างๆมากมายที่อยู่รอบตัวเรา ต่างมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน และทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้ครูน้ำตาลยกตัวอย่าง ร่มค่ะ ร่มทำมาจากวัสดุอะไรคะ ทำมาจาก พลาสติกนะคะ อ่ะ นักเรียนคิดว่าร่มเนี่ยมีคุณสมบัติดูดซับน้ำได้หรือไม่คะ เวลาที่ฝนตกเรามักจะกางร่มหรือว่าใช้เสื้อกันฝนนะคะที่ทำมาจากพลาสติกค่ะ ดังนั้นร่มมีคุณสมบัติที่ไม่ดูดซับน้ำนะคะ ถ้าหากดูดซับน้ำแล้วเราเอาไปกางเวลาฝนตกเนี่ยร่มเราก็จะดูดซับน้ำแล้วก็หนักแล้วหนัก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 มากๆจนทับเราได้เลยอ่าต่อมานะคะ ฟองน้ำค่ะ นักเรียนคิดว่าฟองน้ำทำมาจากวัสดุชนิดใดคะ ฟองน้ำทำมาจากวัสดุไมโครไฟเบอร์ อ่ะ เขียนด้านล่างดีกว่าเนาะ จะได้เต็มเต็มไมโครไฟเบอร์ อ่ะ ฟองน้ำในชีวิตประจำวันเด็กๆ เด็กๆ สามารถพบเจอฟองน้ำได้ที่ไหนคะ ฟองน้ำ เวลาเราล้างถ้วยชามใช่ไหมคะ เอาไว้ล้างจาน เอาไว้ล้างรถ หรือแม้กระทั่งฟองน้ำขัดตัวค่ะ ฟองน้ำคุณครูจะบอกไว้นะคะว่าผลิตมาจากไมโครไฟเบอร์ เป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่น สามารถทำความสะอาดถ้วยชามเครื่องเรือนต่างๆ หรือว่าทำความสะอาดร่างกายก็ได้ ซึ่งฟองน้ำเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการป้องกันการก่อตัวของแบคทีเรียหรือสิ่งสกปรก อ่า เราก็เลยนิยมนำมาใช้ทำความสะอาดนะคะ เพราะว่า อ่า จะไม่มีการก่อตัวของแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราเชื้อโรคอยู่ในฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำมีคุณสมบัติดูดซับน้ำนะคะนักเรียน อ่ะ มาที่วัสดุชนิดสุดท้ายที่ครูนำมาให้ดูวันนี้ก็คือ ผ้าเช็ดตัวค่ะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวทำมาจากวัสดุชนิดไหนคะ ทำมาจากผ้า เก่งมากค่ะ เก่งมากเลย ผ้านำมาทำผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวสามารถดูดซับน้ำได้ไหมคะ เวลาที่เราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเลย ตัวเราเปียกมากเลยค่ะ เราต้องการให้ลำตัวของเราแห้ง อ่ะ เราควรใช้ผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะ เช็ด ดังนั้นผ้าทำผ้าเช็ดตัวและมีคุณสมบัติดูดซับน้ำค่ะนักเรียนเก่งมากค่ะ อ่ะ นักเรียนก็เมื่อเติมคำตอบเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ เด็กหญิง หรือเด็กชายอะไร เขียนไป ชั้นป สองทับหนึ่งหรือสอง หนูก็เติมมานะคะ เลขที่เท่าไหร่ อ่า เติมมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ให้คะแนนถูกคนค่ะ อ่ะ และอีกอย่างนะคะที่สำคัญเลย ให้เด็กๆค่ะ ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม อ่า ใครระบายสีมาอย่างสวยงามคุณครูจะมีคะแนนพิเศษให้นะคะ อย่าลืมนะคะ ระบายสีมาให้เรียบร้อยให้สวยงาม เขียนชื่อชั้นเลขที่ สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำตาลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ